สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็ได้มาเตรียมขนมสิให้ลูกชายไปขายโรงเรียนพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่ นี่ล่ะพี่น้อง ขนมเฮ็ดขนมเป็นก้อนเป็นก้อนจั่งซี้พี่น้อง อันถาดนี่ก็ใส่อัน ชีสติพี่น้อง เห็นบ่เป็นแผ่น เพิ่นว่าเพิ่นขายอันนั้นก้อนละออยโลยี่สิบพะนะพี่น้อง คันคิดเป็นเงินไทยเราก็สิสี่สิบกว่าบาทพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไปขายโรงเรียนมื้อวานนี้เพิ่นก็ได้เงินมาร้อยแปดสิบ ที่เฮ็ดใส่ถาดนี่ไว้บ่แม่นหยังเดะพี่น้อง ลูกชายลืมเอาถุงมาใส่ ถุงใส่แล้วก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเลยแหมพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ใดอยากนะ เข้ามากินกับยายติ๋วเด้อพี่น้องขนมปังนี่ยายติ๋วสิเฮ็ดให้กิน ขนมนี่เราก็บ่ได้อบเองเราไปซื้ออยู่ร้านขนมปังมาพี่น้องเราก็มาปาดปาดแล้วก็ทาเนย ทาเนยแล้วก็ใส่แผ่นแฮมแล้วก็ใส่ผัก มื้อนี้เฮ็ดสามสิบก้อนพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเค้กพร้อมเค้กเพิ่นเอาไปแล้ว อันนี้รอตอนนี้รอถุง เป็นตาแซ่บเดะพี่น้องเห็นบ่ ยายติ๋วเปิดให้เบิ่ง นานใส่อันนั้นเคเสยอยู่นี่เนาะพี่น้องเขาเอิ้นเคเสยแล้วก็ใส่บักกันเขือเทศแล้วก็ใส่แตงแล้วก็ใส่สลัดส่ำนี้พี่น้องส่ำนี้ก็อยู่ท้องเดะพี่น้องยายติ๋วก็ลองกินเบิ่งแล้วว่าเออฝรั่งเขาเจ้ากินขนมปังเดะพวกเราก็กินแต่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ยายติ๋วก็เลยลองกินเออมันก็แซ่บอยู่มันก็อยู่ท้องเราอยู่ตั่วพี่น้อง อันนี้ก็ถาดนี้ก็ใส่อั่นเฮ็ดใส่แฮมพี่น้องแฮม รอบรรจุถุงค่ะ <laughs> กำลังไปเอาถุงอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ใส่อั่นนั่นไหมพี่น้อง ใส่แผ่นแฮมคือกันแต่ว่าเป็นของไก่ อันถาดที่ถาดนี่สำหรับผู้บ่ผู้เพิ่นบ่กินเป็นหมูเป็นหยังนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เป็นเนื้องัวเด้พี่น้องเป็นแฮมเป็นเป็นของเนื้องัวเราแหมพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะยายติ๋วก็ถ่ายบ่ทันลูกชายเอาลงไปใส่รถก่อนอันที่เฮ็ดอัน ขนมเค้กแหมพี่น้องเฮ็ดอันมัฟฟินแหมพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นขายได้เงินร้อยแปดสิบมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดอีก แล้วก็สิปิดเทอม เงินร้อยแปดสิบนี่พี่น้องแปดสิบออยโลบ่น้อยเดะพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อยายติ๋วสิเฮ็ดให้กินคันผู้ใดเข้ามาหายายติ๋วยายติ๋วสิไปซื้อขนมปังมาเฮ็ดสู่กินพี่น้อง เขาอบใหม่ทุกมื้อเด้พี่น้องเราไปซื้อยามมื้อเช้านี่เราไปซื้อเราไปซื้อเอาใหม่ๆเลยพี่น้อง พี่น้องนี่ล่ะขนมไอ้ที่เฮ็ดสิไปขายพี่น้องของลูกชายหลานยายติ๋วผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หือ ก้อนใหญ่แท้ ขายหน่วยละเท่าใดนี่
ไอ้โลยี่สิบจ้า
อืม